สวัสดีครับทุกคน ไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับ วันสงกรานต์ทุกคนไปเที่ยวไหนกันครับ ผมนี่กลับบ้านนอก เออ กลับบ้านนอก เลยไม่ได้ทำคลิปเลย เออ ทุกคน ผมมีอะไรจะบอก คือเห็นคอมเมนต์นี้แล้วแบบ ผมขอบ่นนิดนึงครับ คุณ ผมไม่บังคับคุณมาดูคลิปของผม แต่คุณมาคอมเมนต์แบบนี้คือ มันแบบหมดกำลังใจทำคลิปเลยนะ คือแบบดูทุกคนดู เนื้อหาดี แต่คนพากย์ทำเป็นเล่น เออ ก็ผมก็อยากทำให้คลิปมันสนุกอะเนาะ มันก็ต้องมีเล่นๆ บ้างๆ คือแบบคลิปเครียดทุกคลิปเลยเหรอ แบบ เฮ้ย นั่นมันปีศาจยังไงแบบนั้นเหรอ เออ ทุกคนดู อยู่ดีก็มาเล่น อยู่ดีมาว่าผมว่าสมองมีปัญหาหรือเปล่า คือแบบ เออ ผมก็ขอโทษได้ไหม คือผมพากย์ไม่ดีก็ผมขอโทษ แต่คุณมาคอมเมนต์นี้คือเสียกำลังใจจริงๆ ผมพูดตรงๆ เลย เออ ถ้ามาคอมเมนต์นี้คือแบบผมหมดกำลังใจทำคลิปเลยทุกคน